เสียงมันฮ้องอยู่ไสไก่น้อย โอ้ย ไก่น้อยเพิ่นได้บ่อนพัก เห็นว่าไก่บ่แตก มันต้องมาพักในข้าวสาร แตกเสยว่าซั่น สองโตเลย ว่าแต่ไก่ฮ้องอยู่ไส ตู้พักไข่อัตโนมือบ่นี่ แบบใดวะ พักแบบแมนนวลบ่นี่ มันอุ่นๆ มันก็พักคือกันเด้เนาะ
มันอุ่นมันออกหมด
ทีแรกมันเป็นจั่งใด มันบ่แตกซื่อๆ นี่นะ
ก็มันออกแค่ศพมัน
มันออกแค่ศพมัน มันออกบ่สุดนะ
แตกออกน้อยๆ แค่เปลือกมันแตก งัดออกหม่องศพมัน
บัดนี้แม่นบ่พักเอาบ่ แม่นลงบ่
แม่นบ่พัก
เดี๋ยวมาใส่ไว้ในข้าวสาร
ที่เขาหอดแล้วออกเอง
โอ้ สงสัยอุณหภูมิเพิ่นพอดีว่ะ โอ้โห ต่างหากเจ็ด คนขาวคนดำ โอ้ เงือดหลาย ก็ได้เสียงไก่ฮ้องอยู่ไส เอามันออกไปตินะ คือว่าเอาขังไว้นี่ให้มันฮ้อนมื้อเช้าติ
ไปแม่มันที่ตุ่มบ่
เอาออกไปตินะ
มันบ่ไป มือไว้มันก็ตอดได้นี่
โอ้ คันไปฮอดมื้อใหม่เป็นตัวใหม่ติเนาะ เอาไปไว้มันนอนไสล่ะ
อู้ ตารางเรา
มาไปติเนาะ
จับออกมาที่เราสองตัว ไข่ออกจากข้าวสาร
น้องข้าวสาร โอ้
มันอุ่นเนี่ย มันหอมมาเท่าได้ข้าวสาร อย่างมันเกิดได้ไง เนี่ย ไก่กันที่เดียว เอาหลอดโป่งไปใส่หอยให้ซุ่ม
ให้มันอุ่นเนาะ มันแพ้หนาวบ่
มันแพ้ความเย็นพวกนี้ หาแม่ หาแม่
เอาไปใส่ เอาไปให้แม่มันตุ่ม ตามความ เป็นจักโตบัดนี้เป็น10บ่
อืม
โอ้15ไข่ได้10โต แตก10บ่แตก5
เต็มมันยังจักหน่อยแต่มันอย่างนี้มันเลี้ยงลูกมันค่อยใหญ่หมดแต่ ดูอีนั่นบ่ได้อีนั่นเขามาเลี้ยงใหญ่จนหมด
อืม
ลูกย่างหลายๆก็ไม่ลูกมันตัวเดียวนึง อีหลายๆเรื่องเขามาเลี้ยงลูกได้ใหญ่หมดทุกโต นี่ก็ได้8โตที่ใหญ่หรือบ่ ลูกก่อนก็7โตใหญ่จนหมด
โอ้
เจ็ดหาไข่เป็นเสี่ยวแล้ว
ไม่
มันไข่ออกหมดโว้ยไปไหวบันไดนี่ยังไปขายอยู่ไกล
<laughs> ได้ขายแท้ละ เลี้ยงก็ได้ขายแล้ว
ตัวละ2 โลพุ่นเนาะ
โอ้บรรยากาศยามค่ำคืน
ตัวปีตัวใหญ่ เลี้ยงเขา หากินเขาไม่คนหาคนเฮ็ดมันก็ เขาบ่คืออยากแม่เลยบ่ฮู้เฮ็ดเลยไก่ที่นี่
โอ้มืดดีครับ ไปนอนครับ